การที่ต้องใช้ชีวิตด้วยการพยายามรักษาอำนาจ รักษาตำแหน่งของตนไว้ให้ยาวนานที่สุดนั้น คงไม่ใช่เรื่องง่าย ที่ต้องเผชิญกับการใช้ชีวิตที่อยู่กับการรบพุ่ง ความหวาดระแวง ความวิตกกังวล และต้องสร้างเล่ห์กลต่างๆ เพื่อความสำเร็จของตน อย่างเช่นมหาอุปราชโจโฉ เช่นนี้แล้ว คงไม่อาจเรียกชีวิตที่ดำเนินไปในลักษณะนี้ว่าความสุขได้ เล่ห์เหลี่ยมโจโฉ ตอน มหาอุปราชโจโฉแสดงละครฉากใหญ่ ให้ตนเองรอดชีวิต หลังจากที่โจโฉกลับมาจากเมืองลำหยงแล้ว เขาก็ต้องเตรียมกองทัพไปต่อสู้กับเตียวซิ่วและเล่าเปียว ซึ่งในขณะนั้น สองคนนั้นได้ยกกองทัพมาตีเมืองเซียงหยงกับกังเหลงแล้ว เมื่อโจโฉนำข่าวการศึกไปกราบบังคมทูลให้พระเจ้าเฮียนเต้ได้ทรงทราบแล้ว พระเจ้าเฮียนเต้ก็ทรงมาส่งกองทัพของโจโฉถึงนอกเมือง แสดงให้เห็นได้ว่าพระเจ้าเฮียนเต้ทรงให้เกียรติและชื่นชมในตัวของโจโฉมาก ดังนั้นแล้วโจโฉจะเป็นผู้ร้ายคนสำคัญในประวัติศาสตร์จริงหรือไม่ คงต้องติดตามกันต่อไป เมื่อโจโฉเคลื่อนทัพออกมาจากเมืองฮูโตแล้ว ก็เป็นช่วงเวลาที่ข้าวในนากำลังสุก ดังนั้นแล้ว เพื่อเป็นการสร้างคะแนนนิยมให้กับตัวเองตามนโยบายประชานิยม โจโฉจึงได้ออกคำสั่งห้ามทหารในกองทัพของตนเดินเหยียบต้นข้าวที่กำลังสุกนี้ หากผู้ใดฝ่าฝืนก็จะถูกลงโทษสถานหนัก ซึ่งก็คือการตัดศีรษะ ดังนั้นแล้ว เมื่อโจโฉออกคำสั่งประกาศสิทธิ์เช่นนี้ ก็จำต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด โดยลงจากหลังม้าและใช้มือแหวกต้นข้าวไปทีละต้น เพื่อให้ม้าของตนเดินผ่านไปโดยไม่ทำความเสียหายกับนาข้าวของชาวบ้าน ส่วนตัวของโจโฉเองนั้นแม้ว่าจะไม่ได้ลงจากหลังม้า แต่ก็สั่งให้ทหารรับใช้ซึ่งเดินอยู่ข้างๆม้าของตนใช้มือแหวกต้นข้าวให้ กระนั้นก็ตาม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่เฝ้าดูพฤติกรรมของโจโฉอยู่ ก็สร้างบททดสอบโจโฉขึ้นมาบทหนึ่ง กล่าวคือ ในขณะที่ม้าของโจโฉกำลังเดินอยู่ที่กลางทุ่งนานั้น ก็มีนกตัวหนึ่งบินตัดหน้าม้าของโจโฉไป แม้ว่าจะเป็นนกธรรมดา แต่การที่นกตัวนั้นบินตัดหน้าม้าของโจโฉอย่างกระทันหัน ก็ทำให้ม้าของโจโฉเกิดความตกใจและเผ่นโผนทะยานเข้าไปในทุ่งนาทันที ซึ่งก็ทำให้ต้นข้าวของชาวบ้านเสียหายเป็นจำนวนมาก เมื่อเหตุการณ์เป็นไปเช่นนี้ โจโฉก็รู้อยู่แก่ใจของตัวเองดีว่ากฎที่ตนได้ลั่นวาจาเอาไว้มีโทษถึงการบั่นศีรษะ แต่โจโฉก็พยายามใช้อุบายเพื่อช่วยเหลือตัวเอง ดังที่ปรากฏอยู่ในวรรณกรรมสามก๊กว่า โจโฉจึงคิดอุบาย หวังจะให้คนทั้งปวงนับถือว่าเป็นสัตยธรรม จึงหานายทัพนายกองทั้งปวงมาว่า บัดนี้เราก็ทำผิด ให้ท่านทั้งปวงปรึกษาโทษเราด้วย และเดิมเรากำชับว่าจะเอาโทษท่านทั้งปวง มาบัดนี้เรากระทำเอง ครั้งจะนิ่งเสีย คนทั้งปวงก็จะติเตียนว่า เรามิได้ตั้งอยู่ในสัตย์ แล้วก็ทำเป็นชักกระบี่ซึ่งเหน็บหลังออกจะเชือดคอตัวเองตาย ดังนั้นแล้วด้วยถ้อยคำเช่นนี้ของโจโฉ ก็แสดงให้เราเห็นได้อย่างชัดเจนแล้วว่า โจโฉไม่ได้ตั้งใจที่จะลงโทษตัวเอง ด้วยการสั่งให้ทหารตัดศีรษะของตนเอง แต่ที่กระทำไปเช่นนั้น ก็เพื่อแสดงให้บรรดาทหารเห็นถึงความเสมอภาคกันในกองทัพ โดยข้อความในลำดับต่อไปก็แสดงให้เห็นว่าที่ปรึกษาของโจโฉช่วยกันห้ามผู้เป็นเจ้านายไว้ ไม่ให้ฆ่าตัวตายดังที่ปรากฏว่า กุยแกตกใจจึงเข้ายุดกระบี่ไว้ แล้วห้ามว่าซึ่งมหาอุปราชกระทำดังนี้ก็ควรอยู่แล้ว แต่ตัวข้าพระเจ้า นายทัพนายกองและราษฎรทั้งปวงได้อยู่เย็นเป็นสุข ก็เพราะบุญมหาอุปราช มหาอุปราชจะฆ่าตัวเสียบัดนี้ ราษฎรทั้งปวงมิได้มีที่พึ่งก็จะได้ความเดือดร้อน โจโฉก็ทำทอดใจใหญ่แล้วจึงว่า ท่านว่านี้ชอบอยู่แล้ว จำเราจะทำให้เป็นตัวอย่าง แล้วโจโฉจึงเอากระบี่ตัดผมที่ศีรษะ ส่งให้ทหารเอาไปร้องประกาศทุกหน้าบ้านว่า มหาอุปราชกระทำผิดแล้ว มิได้คิดแก่ชีวิตจะฆ่าตัวเสีย นายทัพนายกองทั้งปวงห้ามเอาไว้ มหาอุปราชจึงตัดผมออกแทนศีรษะ ให้คนทั้งปวงดูเป็นอย่างธรรมเนียมไว้ ด้วยข้อความข้างต้นนี้ ก็ทำให้เราได้ดูละครฉากใหญ่ของโจโฉ ที่ช่วยให้ตนเองรอดพ้นจากโทษที่ได้กำหนดเอาไว้ โดยโทษประหารชีวิตด้วยการตัดศีรษะ ถูกเปลี่ยนไปเป็นโทษตัดผมแทน ซึ่งกุยแกผู้เป็นที่ปรึกษาคนสนิทของโจโฉ ก็คงจะอ่านความคิดของผู้เป็นเจ้านายออก ดังนั้นกุยแกจึงช่วยโจโฉเล่นละครฉากนี้อย่างแนบเนียน เมื่อโจโฉสามารถเปลี่ยนกฎที่ตนเองตั้งเอาไว้ได้แล้ว โจโฉก็เคลื่อนทัพต่อไปที่เมืองเซียงหยง ซึ่งเป็นเมืองที่เตียวซิ่วตั้งค่ายรออยู่แล้ว แต่กระนั้นก็ตามแม้ว่าเตียวซิ่วจะเกณฑ์ทหารเอกที่มีฝีมือเข้าต่อสู้กับทหารเอกของโจโฉที่ชื่อว่าเคาทูแล้วก็ตาม แต่ทหารเอกของเตียวซิ่วก็ไม่สามารถต้านทานฝีมือของเคาทูได้ เคาทูจึงสามารถเอาชนะทหารเอกของฝ่ายศัตรูได้อย่างง่ายดาย ดังนั้นแล้วเตียวซิ่วจึงสั่งให้ทหารของตนถอยทัพกลับเข้าไปในเมืองเซียงหยง และให้ทหารขึ้นประจำหน้าที่บนกำแพงเมืองอย่างแข็งขัน โจโฉจึงสั่งให้ทหารของตนตั้งค่ายล้อมเมืองเซียงหยงไว้ทั้งสี่ด้าน เมื่อยังไม่สามารถส่งทหารรุกคืบเข้าไปในเมืองเซียงหยงได้ โจโฉก็ขี่ม้าวนรอบเมือง เพื่อตรวจสอบสภาพทางภูมิศาสตร์อันเป็นหลักปฏิบัติสำคัญที่ผู้เป็นแม่ทัพต้องกระทำ นอกจากนั้นโจโฉก็ยังสั่งให้ทหารสร้างหอคอยขึ้น4หอประจำแต่ละด้านของกำแพงเมือง เพื่อที่ว่าโจโฉจะได้ตรวจสภาพของเมืองเซียงหยง อันเป็นยุทธภูมิได้อย่างละเอียดอีกด้วย ซึ่งในเรื่องนี้ก็ต้องชื่นชมโจโฉถึงความละเอียดรอบคอบดังกล่าวด้วย จากผลของการที่โจโฉตรวจสอบเมืองเซียงหยง ทั้งด้วยการขี่ม้าวนรอบเมืองและขึ้นดูบนหอคอยทั้งสี่ ตลอด3วันที่ผ่านมา โจโฉก็ให้ทหารเตรียมการที่จะบุกเข้าไปในเมืองเซียงหยง ทางด้านกำแพงเมืองตะวันตก แม้ว่าเขาจะพบว่ากำแพงเมืองด้านตะวันออกของเมืองเซียงหยง มีทหารอยู่รักษาหน้าที่น้อยกว่าด้านอื่นๆก็ตามแต่โจโฉก็ยังให้ทหารเตรียมการอย่างเอิกเกริก ที่จะบุกเข้าไปในเมืองเซียงหยงทางด้านตะวันตก การที่โจโฉปฏิบัติการรบเช่นนี้คือกลอุบายอย่างหนึ่ง ที่มีชื่อว่าส่งเสียงบูรพาฝ่าตีประจิม แม่ทัพนายกองที่จะใช้อุบายการรบที่เรียกว่าส่งเสียงบูรพา ฝ่าตีประจิมนี้ จะต้องทำให้ศัตรูเห็นว่าตนเองต้องการที่จะนำกองทัพบุกเข้าโจมตีในด้านหนึ่งของที่มั่น เพื่อลวงให้ศัตรูทุ่มเทกำลังพลมาป้องกันฐานทัพด้านนั้น ต่อจากนั้นแม่ทัพนายกองนายนั้น ก็จะส่งกำลังทหารเข้าบุกทะลวงในอีกด้านหนึ่ง ซึ่งแม่ทัพฝ่ายศัตรูไม่ได้เตรียมการป้องกันเอาไว้ แต่หากกองทัพศัตรูล่วงรู้ถึงความคิดของนายทัพที่กำลังดำเนินกลอุบายนี้ ก็จะเกิดการซ้อนแผนกันขึ้น ดังปรากฏในวรรณกรรมสามก๊กว่า ฝ่ายกาเซียงที่ปรึกษาของเตียวซิ่วเห็นดังนั้นจึงว่าแก่เตียวซิ่วว่า ซึ่งโจโฉให้ทำการทั้งนี้ข้าพระเจ้าเห็นว่าทำกลอุบาย ข้าพระเจ้าจะคิดซ้อนกลโจโฉเสียทีแก่เราให้จงได้ เมื่อกาเซียงซึ่งเป็นที่ปรึกษาผู้ปราดเปรื่องกล่าวออกมาเช่นนี้ เตียวซิ่วก็เอ่ยปากถามขึ้นมาด้วยความสงสัย ในกลอุบายดังกล่าวของโจโฉ กาเซียงจึงได้กล่าวต่อไปว่า ข้าพเจ้าเห็นโจโฉขึ้นดูบนหอคอยถึง3เวลา เห็นผู้คนซึ่งรักษาหน้าที่ด้านตะวันออกนั้นเบาบาง โจโฉจึงให้ขนเอาไม้แลหญ้าไปไว้ข้างตะวันตก จะให้เราจัดแจงป้องกันระวังข้างด้านตะวันตก แล้วโจโฉจะคิดการข้างด้านตะวันออกในเวลากลางคืนเป็นมั่นคง เมื่อกาเซียงกล่าวเช่นนี้ เกียวซิ่วก็เชื่อในคำแนะนำของที่ปรึกษาท่านนี้ และได้ดำเนินการซ้อนแผนของโจโฉ โดยการให้ชาวเมืองแต่งตัวปลอมเป็นทหาร และขึ้นรักษาหน้าที่บนกำแพงเมืองด้านตะวันตกเป็นจำนวนมาก ส่วนผู้ที่เป็นทหารจริงๆ เกียวซิ่วก็ให้ซุ่มรออยู่ที่กำแพงเมืองด้านตะวันออก เหตุการณ์ในตอนนี้ของวรรณกรรมสามก๊กก็เป็นไปดุจแผนการที่กาเซียงแนะนำเตียวซิ่วในคืนนั้นเอง เมื่อโจโฉนำกองทัพว่ายน้ำข้ามคูเมืองและเข้าโจมตีเมืองเสี่ยงหยงทางด้านทิศตะวันออก เกียวซิ่วก็จุดประทัดสัญญาณนำทหารออกตีทัพโจโฉจนแตกไป ซึ่งเตียวซิ่วก็นำทหารออกติดตามฆ่าทหารโจโฉไปอีกระยะหนึ่งแล้ว ก็นำทหารกลับเข้าไปฉลองชัยชนะในเมืองเซียงหยง ส่วนทางฝ่ายโจโฉ ต้องเสียกำลังทหารไปมากถึง 50,000 นาย การพ่ายแพ้ของโจโฉครั้งนี้เกิดขึ้นมาจากกลอุบายที่เขาคิดขึ้นมาเอง หากโจโฉมีความรอบคอบมากกว่านี้ กองทัพอันเกรียงไกรของเขาก็คงไม่ต้องพบกับความสูญเสียอันยับเยินเช่นนี้ ความผิดพลาดของโจโฉ เกิดขึ้นมาตั้งแต่การที่เขาขี่ม้าและขึ้นหอคอยตรวจสอบกำแพงเมืองเซียงหยงถึง3 วัน โดยที่โจโฉไม่ได้ปลอมตัวเป็นทหารสามัญทั่วไป ความลุ่มหลงในยศอำนาจของโจโฉ ที่จะต้องมีธงประจำตัวและมีหมู่ทหารติดตามไปในทุกที่ ทำให้กาเซียงทราบได้ทันทีว่าผู้ที่กำลังขี่ม้าและเฝ้ามองหาจุดอ่อนของเมืองเซียงหยงอยู่ เพื่อกระทำกลศึกที่เรียกว่าส่งเสียงบูรพาฝ่าตีประจิม ก็คือโจโฉนั่นเอง หากผู้ที่คิดกลอุบายในครั้งนี้ให้กับโจโฉเป็นที่ปรึกษาคนใดคนหนึ่ง ที่ปรึกษาคนนั้นก็คงกลายเป็นผีหัวขาด เฝ้ากำแพงเมืองเซียงหยงไปแล้ว แต่เมื่อโจโฉเป็นผู้คิดกลอุบายนี้ขึ้นมาเอง ความผิดทั้งหลายจึงเงียบหายไป เช่นเดียวกับโทษซึ่งโจโฉควรจะได้รับ จากการที่ม้าของเขาวิ่งเตลิดเข้าไปในนาข้าวของชาวบ้าน แปรเปลี่ยนไปเป็นการตัดผมจากศีรษะแทน เมื่อโจโฉเสียรู้ให้กับเตียวซิ่วและกาเซียง จนกระทั่งสูญเสียทหารในกองทัพไปหลายหมื่นคนแล้ว ก็ตัดสินใจถอยทัพ ดังนั้นแล้วเตียวซิ่วจึงยกทัพติดตามโจโฉออกมาจากเมือง พร้อมกับส่งหนังสือไปบอกให้เล่าเปียว เจ้าเมืองเกงจิ๋ว ซึ่งเป็นพันธมิตรอันดีอยู่กับตน นำกองทัพจากเมืองเกงจิ๋วมาตีกระหนาบทัพของโจโฉจากอีกด้านหนึ่งด้วย แต่เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไป ท่านผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ในตอนต่อไป สำหรับเล่ห์เหลี่ยมโจโฉ ตอน มหาอุปราชโจโฉแสดงละครฉากใหญ่ ให้ตนเองรอดชีวิตนี้ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ